ผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 2554 คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกฤติยาสิทธิว
อะไรน่ะหอยเหรอ
หอยเต็มไปหมดเลย
รวรรณและคุณวรรณรัตน์ สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอเริ่มกันที่เรื่องของการลงนามถวายพระพรนะคะ
บ้านเราเนี่ยหอย
ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชในช่วงเช้าค่ะ
ปีนะ ก็มีนะ
มีประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นคณะวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรครบวงจรแบบยั่งยืนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาคณะกรรมการบริหารยุวมุสลิมบ้านสมเด็จสมาชิกสถาบันพลังจิตตานุภาพวัดเชตวันจังหวัดลำปางคณะเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัย
อะไรน่ะ
จืด
สมุทรปราการตลอดจนประชาชนทั่วไป
หอย ปัก
ฮะ
มา
ทั้งนี้ในวันที่
โอ้ยช่วยด้วยโดนขังไว้แล้วอีกแล
15-18 กรกฎาคมนี้ สำนักพระราชวังจะงดการล้งนามถวายพระพรและจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้อีกในวันที่
ว
19 กรกฎาคม
อันนี้ตัวอะไร
ดูเรื่องของการเมืองกันบ้างนะคะ
เต่าไง
เต่าเหรอ
เริ่มกันที่นางสาว
ตัวนี้
แล้วนี่ล่ะ
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแกนนำพรรคเพื่อไทยว่าที่สสบัญชีรายชื่อลำดับที่1ค่ะ
ครูไม่ใช่คนนะ
ไม่ใช่คนเหรอ
พูดถึงความคืบหน้าในการจัดทำร่างนโยบาย
ตัวนี้ไม่ใช่คน
แล้วนี่ล่ะ
ของรัฐบาลชุดใหม่
นี่เป็นเต่า
ที่นำโดยพรรคเพื่อไทย
เต่า แล้วนี่ล่ะ
ก็บอกว่าสัปดาห์หน้าจะติดตามงานทั้งหมดหลังจากที่ได้พูดคุยกับส่วนราชการต่างๆเพื่อให้ข้อคิดเห็นและ
นี่นะ นี่ตรงนี้บ้าน
บ้านใคร
ข้อเสนอแนะนโยบายที่พรรคเพื่อไทยจะดำเนินต่อไป
บ้านคนตัวใหญ่ไง
ซึ่งก็จะพูดคุยรายละเอียดต่างๆนะคะว่าสิ่งใดดำเนินการได้
ไหนล่ะคนอยู่ในบ้านไหม
โก้งอ่ะ
ทันทีสิ่งใดมีข้อจำกัดหรือว่าอุปสรรคใดๆบ้างเพื่อให้รัฐมนตรีชุดใหม่ได้เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่และไม่ให้เกิดผลกระทบต่อฝ่ายต่างๆด้วยส่วนข่าวที่ว่านายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและสส
มี บ้านเรานี่ อ๋อนี่
ของพรรคเพื่อไทยหลายๆคนที่เดินทางไปพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ประเทศดูไบเรื่องนี้นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าน่าจะไปหารือเรื่องส่วนตัวคงไม่มีการไปวิ่งเต้นหรือว่าต่อรองตำแหน่งเพราะว่าการจะเป็นรัฐมนตรีต้องอยู่ในเมืองไทย
บ้านเรา ลูกเรา มีแบบนี้ รถล่ะ ป้าทำรถให้ชีต้าหน่อยอ่ะ ก็ตรงนี้
รวมทั้งขณะนี้ยังไม่มีการตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่
ป้าทำรถให้ชีต้าหน่อยอ่ะ
วาดเองเลยครับ
และพันตำรวจโททักษิณก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยนะคะ
ป้าเองไม่ได้ ไม่อยากให้ชีต้าหน่อย
ก็คาดว่าหลังจากได้รับรองจากกกต.
ว่าอะไรไหม
แล้วคงใช้ระยะเวลา 1-2 สัปดาห์ในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วนายกรัฐมนตรีใหม่จะต้องเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนางสาวยิ่งลักษณ์ก็บอกว่ายินดีที่จะไปพบและเยี่ยมคารวะหากได้รับโอกาส
นายสุเทพเทือกสุบรรณรักษาการ
รถอะไร
เอา
เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะคะพูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวของว่าที่สสของพรรคในสายใต้ที่จะให้ปฏิรูปพรรคหลังพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งค่ะโดยเห็นว่าไม่ควรที่จะให้กรรมการบริหารพรรคชุดเก่ารวมทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกลับมาดำรงตำแหน่งอีกโดยยืนยันว่าไม่มีเรื่องดังกล่าวนะคะ
ขนอะไรนะ รถบรรทุกกล้วยเหรอ
รถตักจีนเลย
สงสัยว่าเรื่องนี้มาจากไหน
มิลิน
เพราะมั่นใจว่าที่ประชุมใหญ่
ฮะ
ป้าจะส่งไปให้ยายติ๋มนะ
ของพรรค จะมีมติเอกฉันท์ให้นายอภิสิทธิ์กลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกครั้งเพราะว่าทุกคนเห็นว่านายอภิสิทธิ์
สวัสดีครับยายติ๋มให้ดูหน่อย นะสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับก่อนป้า
มีความเหมาะสมที่สุดค่ะ
เร็ว
สวัสดีครับก่อน
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวแรงๆว่าจะมีการกดดันให้กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบัน
หันไปทางป้า หันไปทางป้าสวัสดีครับหล่อ ครับ
ครับ
พิจารณาตำแหน่งและแสดงความรับผิดชอบ
ถามด้วยยายติ๋มอยู่ไหน
ถามถาม
ในการไม่กลับ
ขึ้นบิน
ถามกล้อง
มาดำรงตำแหน่งกรรมการบริหาร
ไหนนะ
ตามยิ้มอยู่ขึ้นบิน
พรรคอีก ซึ่งแกนนำกลุ่มสสใต้รุ่นเก่าก็ยกกรณีการ
อยู่ไหนนะ
ติ๋มยังไม่มา
ลาออกของนายบัญญัติบรรทัดฐานซึ่งแพ้การเลือกตั้งในขณะที่เป็นฝ่ายค้าน
อยาก ให้ยายติ๋มเอาของเล่นมาไหมยายติ๋มมีของเล่นเยอะนะ
และเมื่อลาออกแล้วก็ไม่กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีก
ขณะที่นายอภิสิทธิ์แพ้ต่อเลือกตั้งที่เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลค่ะ
บอกยายติ๋มหน่อยเรียนอยู่ไหน
ศูนย์วิจัยความสุขชุมชนมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะไปสำรวจความสุขของคนไทยหลังเลือกตั้งและเมื่อถึงนโยบายการเมืองต่างๆนะคะ
เรียนอยู่ไหน
จากการไปสำรวจประชาชน
อะไรนะ
18 ปีใน 17 จังหวัดพบคนไทยมีความสุขเพิ่มขึ้นจาก60%คนไทยอยู่ที่7.55%